ฮัลโหล วันนี้อ่ะไม่รู้ว่าเขามีบุญอะไรอยู่ที่หมู่บ้านด้วยแหละ เราไปเที่ยวกันไหม
น้องหนูดีเราไปเที่ยวแห่เทียนกันไหมคะ
ไปเที่ยวแห่เทียน แห่เทียน ทำไมถึงได้ไปแห่เทียนคะ
อ๋อแห่เทียนก็เป็นกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษาเป็นกิจกรรมของทุกๆจังหวัดอำเภอเราก็จัดกิจกรรมแห่เทียนแต่ละตำบลก็จะเข้ามาร่วมกิจกรรม
อืมแล้วแห่เทียนนี่เขาแห่เทียนในวันเนื่องในวันอะไรคะเนี่ย
วันเข้าพรรษาจ้ะหนูดี
แล้วกิจกรรมแห่เทียนพรรษาเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
อ๋อกิจกรรมวันแห่เทียนเข้าพรรษา ประชาชนอย่างพวกเรานะคะเราก็จะไปถวายเทียนเข้าพรรษาหลอดไฟ รวมถึงสังฆทานและสิ่งของต่างๆที่เราจะทำบุญกันรวมทั้ง ทำบุญตักบาตร อ่า ฟังธรรม
อืม
ของคนเฒ่าคนแก่เรานะคะตามยุคตามสมัยมาแล้ว
ใช่ค่ะเราก็มีปฏิบัติธรรมบำเพ็ญความดีลดละเลิกอบายมุขแล้วก็เชิญชวนงดเหล้าเข้าพรรษาอีกด้วยจ้ะหนูดี
โอ้ แล้วหนูดีนะคะได้ยินเขาว่าเดี๋ยวจะมีแห่เทียนพรรษาด้วยนะคะหนูดีอยากจะไปมากๆเลย ตอนนี้นะคะหนูดีไปซื้อขนมมาเตรียมมาแล้วว่าจะไปเที่ยวหนูดีมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นนะเดี๋ยวหนูดีขอนับดูก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
one two three four ตอนนี้หนูดีมีขนมอยู่สี่ห่อนะคะ เดี๋ยวหนูดีจะกินไปที่งานด้วยเดี๋ยวพี่ๆพาหนูดีไปเที่ยวด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โห งานสนุกมากเลยค่ะ ดนตรีก็สนุกสนุก แต่ว่าน้องหนูดีนะคะ ทานขนมไปด้วย ตอนนี้น้องหนูดีอ่ะเหลือขนมแค่ ซองเดียวอ่ะ ทีนี้นะคะ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ดูนะคะว่าตอนแรกหนูดีถือขนมทั้งหมดกี่ห่อ แล้วหนูดีกินไปหมดกี่ห่อคะทำไมน้องหนูดีถึงเหลือขนมแค่ห่อเดียวนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ คิดช่วยกันนะ
Hello เด็กๆ คะวันนี้มาเรียนรู้ reading กันค่ะ Reading part two Hello My name is Tom. I like dog. Thank you. One more. Hello My name is Tom. I like dog. Thank you.
พบกับ Teacher Off อีกแล้วนะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ โดยใช้ลูกบอล Teacher จะให้เด็กๆโยนและรับลูกบอลด้วยมือทั้งสองข้างนะคะ ว่าร่างกายของเด็กๆจะแข็งแรงไหม เพื่อให้มือและตา ประสานสัมพันธ์กันนะคะ อ่าเริ่มกันเลยนะคะ เก็บลูกเอาใหม่ค่ะ น้องหนูดีเอาใหม่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ โยนและรับลูกบอลเด็กๆทำได้ไหมเด็กๆต้องลองทำแล้วก็ฝึกทำบ่อยๆร่างกายของเราจะได้แข็งแรงและคล่องแคล่วว่องไว
Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now let's stop. Now let's stop. Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now let's stop. Now let's stop. Tip, toe, tip, toe, tip, toe, tip, toe. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Swimming, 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 swimming. Now let's sleep. Now let's sleep. <gasps> Wake up! It's time to go. Are you ready to go fast? Okay! Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now let's stop, now let's stop. Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now let's stop, now let's stop. Whew.
อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดแชร์
กดกระดิ่งกิ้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 งบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย